ตอนแรกว่าจะอัดบอกว่าวันนี้จะเสียตังค์ไปกี่บาท ก็คือ BTS ใช้ของ Rabbit ใช่ปะ ก็น่าจะ 17 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้ว MRT จาก หมอชิตมาลงที่ศูนย์สิริกิติ์37 บาท ถูกมาก แล้วตอนนี้เราก็จะแบบว่า แก
ใหม่ชุดนักศึกษา
ยังไม่ได้แกะกระดุมเลย จริงมึงมันเลิศกันไปหรือเปล่าแต่ในกล้องไม่สวยเท่าตัวจริง
จริง
กูอ้วนมาก
ยอมไปข้างนอก แล้ว ไม่ใช่อยากกูร้อน
Vlog week ค่ะ แต่วันนี้จะถึงหรือเปล่า อีดอก เมมจะเต็มก่อนนะ แต่กูว่าได้ไปอัดซื้อเครื่องใหม่ของจริง ในกล้องดูแดงไหมแก้ม
อีกไกลมาก
ไกลมากคือตรงไหน
ก็เดิน เฮ้ย หัวเราร้อน เดี๋ยวมันมีประตูข้างหน้านี้ใช่ไหมคะ ได้เขาบอกว่าตรงไปเดินตรงไปข้างใน
แล้วเขาตอบว่าไม่ใช่ค่ะ
อุ้ยชอบทั้งสองรูปเลยอ่ะ
อ่ะอีตาได้รูปแล้วไม่ต้องไปละ
อะไรเนี่ยได้รูปแล้วลุงลังว่ะ นี่จะรัดคอกูตายอยู่แล้ว
ไม่ใช่ของลุงลังนะ กูว่าพวกเราอะลุงลัง
พอไปถึงเสร็จ
ร้อนว่ะ
เมมเต็ม ชีวิต
เย็นนี้ไปถอยโทรศัพท์มาอีก3เครื่อง
กูก็ว่ากันแหละ
สรุปตัดสินใจซื้อโทรศัพท์ใหม่กันเถอะเย็นเนี้ย
จริงด้วยอ่ะ
หนุ่ยมึงเวอร์มาก
ทำไมแต่พูดยังไม่เวอร์เลยกูพูดดูเวอร์ไปเลยค่ะ
พอเหอะ
ถ้าน้องก็ล้วงคุยตรงนี้ด้วยนะ ไม่ได้ซักเด้อ
ทุกคนสู้ๆนะเปียวไลฟ์เวอร์
คือหน้ากูเต็ม vlog มึงไปเปล่า มีแต่หน้ากูนี่แหละกูดูทรงละ
อ๋อนั่นไงเจอแล้วนี่ไง ก็คือใกล้เกิน
เออใกล้เกินแล้วเดินไปทางนู้นทำไม
กูบอกแล้วว่าให้ถามทางเขา ก็คืออยากถ่าย congratulation บ้างอะไรบ้าง
พัดลมที่ไหน กูอีกแล้ว กูอีกแล้ว
อุ้ยแกมันสวยอยู่นะ ต้นไม้ธรรมชาติเวอร์ อ่ะรู้สึกเย็นหรือยัง เฮ้ยอีนุ้ยในกล้องมันสวยมากไม่ได้อวยกูพูดจริง
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรอไปดูนะ
กูห้องมากใช่ปะ ผมกูห้องไหม
สุดๆ ห้องเหมียวคำรามแบบวู้ เนี่ย
กูที่กิ่งที่มัน
เอาก็ได้มึงคอนเทนต์สรุปโดนทัวร์ลง
จริงใช่เดี๋ยวเขาลงโซเชียล
เอาวางพื้นนั่นแหละมึงมันไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยเขาล้ำเลยนะ
เอาวางเนี่ยวางทับวิวเนี่ย
รีวิวก็ไม่เอาวันนี้ลงเลย
ก็ถ้าลงมันจะจุ่มพื้นไง หนู
แต่มันจะวางได้สองอันไงทีนั้นก็เริ่มกันแล้ว
ผมเยี่ยมาก
ไหน ไหนคนรอนผมเมื่อเช้า
นี่หนีตรงมา
แต่วิวอย่างเงี้ยสวยเนาะดอกบัวแต่ถ่ายยังไงเห็นดอกบัว
ไม่มีหรอก
ไหนเอ่ยดอกบัว
ขีดมึงลงไปเท่านั้นแหละ
คือตอนนี้กูเหมือนยักษ์
คนแคะมั้งกูเนี่ย
แกก็ว่าบาปตัวเองเกินไปหรือเปล่า
โอ้ยถ่ายคนอื่นบ้างไม่ใช่กูมึงพันกี่รอบอะ
ทันเยอะอยู่อะเอาให้ไม่หลุดอะ
มึงเอากันมึงเอาสองฝั่งอะชิดกันเลยไหม
ชิดสิแก
นิดนึงอะ
แขนใหญ่ปะล่ะ
เอาผมมาข้างหน้าหน่อย
สุด
โหยต้องเก็บตังค์ละ
ข้างเดียวเด้อ
ตอนนี้มี200อ่ะฉีดได้ยังอ่ะเดี๋ยวผ่อนเอา
เอาข้างหน่อยนะเอาข้างหน่อยเอาข้าง
ปิดแน่นไหมนะ
ๆโอ้ยไม่ทันอีนุ้ยมึงก้มไปเก็บใหม่ดิ
อะไรอะ
ยังไม่เรียบร้อยนั่
มึงก้มไปเก็บดีๆเออเปิดกระเป๋าก้มไปเก็บใหม่
น
อะไรวะ
อุ้ยมันก็สวยอยู่ผมเนี้ย เฮ้ยอีนุ้ยหน้ามึงสวยอ่ะ
ขอบคุณนะแต่ถ่ายรูปกับสักรูปเลยอีจอก มึงที่ร้าน ฉัน
เริ่มจากอะไรเริ่มต้นจาก
ค่ารถ
ค่าแท็กซี่
แท็กซี่คนละ30
ค่าแท็กซี่ BM
B เท่าไหร่
B 15 บาท
B 15 บาทเป็น45บวก MRT 36
เออ36แล้วก็
70 เอ้ย81 ค่ะ
ซื้อน้ำเมื่อเช้า10 บาท กล้วย10 บาท
กูเสียเยอะมาก
นม10 บาท30
กูประมาณ80นิดๆอันนี้100
กูประมาณ150อ่ะ
กูเสียอันนี้ 20แล้วก็ค่า
160
MRT อีก
กูที่ฉัน200ละเพราะว่าเมื่อเช้ากูซื้อขนมปังซื้อนมซื้อน้
37 57 เฮ้ยวันนี้เสียเท่านี้อยู่
57
แล้วกูก็เสียนี้อีก20ไง
อืม ไม่เป็นไรไปกินเลย79เนี่ยแต่มันจะไม่ครบพันนะ
ำหรือจะกินสตรอเฟ่
ไม่ได้ต้องสูง กูไปกินสักรอบนึงเนี่ยผมมันนะ
อิจฉาเนาะเขาทำตัวหวานต่อหน้าเราอะ แสดงว่าปริญญานี้นุ้ยก็แบบมีคนถือของให้ดีฮ่าทำไงดีวะ
มาวันเดียว
กูจะไปจ้างใครอะมึง
จ้างน้องทำไง
มันก็อร่อยอยู่นะหรือว่าเราหิว
ไปส่งหน่อยดิ เราจะไป <laughs> คาเฟ่กันบ้างเอาดีๆหาคาเฟ่ก่ หาคาเฟ่แถวนู้นเลยดิ ดีไหมล่ะออกไปนู่นเลยเหรอ ก็ต้องขี่ย้อนกลับไป
เอ็นดู
ก็ต้องตอบว่าไม่ย้อนพี่ไปส่งไม่ได้
ไม่มึงต้องบอกว่าถ้าพี่ก็ไปส่งหน่อยไม่ได้หรอมึงไม่มีเม็ดเลยอ่ะ
เออ แบบ
ก็มึงเป็นคนถามเขาเองอ่ะว่าย้อนไหมเขาก็ตอบย้อนก็เขาก็ไม่ผิด
ไม่แต่กูก็อยากให้เขาไปส่งไง
มึงก็ต่อบทสนทนาไง
ตลาดปากคลอง
ไปตอแหล
เออ
ดอกไม้
ไปหาตอแหลแล้วค่อยเข้าคาเฟ่ มีหัวคาเฟ่ไหม
เดี๋ยวเห็นแดดร้อนก็ตอแหลไม่ออกแล้วเอือด
<laughs> เหมือนมันเมื่อกี้
แต่วันนี้ผมมีมื้อตอแหลจริงตอนเช้าที่ถ่ายรูปกันอะ
อย่าพูดลูกมันไม่ดีจะพูดนะเฮี้ยว่ะ
แต่ผมมันตอแหลมาก
ไม่เที่ยวแล้วนะ
ก็ไม่มีใครเฝ้าของ มึงจะให้กูเยี่ยวยังไง
อีมิวนี่ไม่เอามา
โอ้ยถ่ายไม่ทันด้า นอยเวอร์ อาจจะเอาเพราะว่าสวย
ไม่เดินไปดูอีกเหรอ
ก็เดินไปดูก่อนก็ได้ไงแต่เล็งไว้ก่อน หนู
อย่าเอาอุ้ยนี่เปล่าร้านนี้เปล่า อุ้ย ต้องร้านนี้แหละไปหาไป ข้างในไหมล่ะอุ้ยนี่อยากได้อย่างนี้ชอบเยอบิล่า อุ้ยอันนี้ก็สวย อันนี้110ว่ะ เกี่ยวแดง110เอากระเป๋าทิ้งไว้นี่ได้ไหมเนี่ย
หายนะมึง
ไม่อะไรมึงมันแค่จะคุย
บนนี้ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาไปด้วย
อ่ะถ้ามึงขโมยไปมันคือคุยกูแค่จะไม่ได้เงินคืนอันนี้สวย
เออ
ใช่กูอยากได้เยอบิล่า
ชอบ อันนี้สวย
เนี่ยมึงดูมีทิวลิปถือแบบนี้ฉ่ำ
เดิน
โอไปเก็บยังไงก่อน
นี่ไง หลากหลายสายพันธุ์
ก็คือหลากหลายเกิน
อุ้ยอย่างนี้สวยนะไม่แล้วกูถือเดินขึ้น MRT อย่างนี้เหรอถ้ากูเอาอะ
แบบผู้ชายให้ไง
ไอปีคืออะไรค่าธรรมเนียม
สแกนได้ไหมคะ
สวยมากเมือง ค่ะไอพวกคอนเทนต์
ไม่ร้านนี้ไม่ฝากเอาไว้ข้างล่างเหรอ คุยพลาดกันไว้อะ
อ้าวเราจะไม่เอาอะไรขึ้นไปถ่าย
ไปอีกเหรอ
โกเมริกาโน่ไหม โกเมริกาโน่ โกเมริกาโน่
เราขวัญแม่ละหนึ่ง
อันนี้ใครถ่ายให้กูวะอ๋อวิว
เย้มาแล้ว ขอบคุณค่ะ
อุ้ยเห็นขาอ่อนอ่ะขาอ่อนเธอเนี่ย
อ๋อเหรอแขนค่ะนี่ เอามาทางในรูปมึงเหรอ
เอาเริ่มเลยเริ่มเลยใครจะถ่าย
สับกันเหมือน
แต่
feel แฟนเลยอีดอกเด้อ
โอ้จริง
เหมือนกูไปแต่ง
จริง
อ้าว อ๋อถ่ายแยก
อ๋อ อ่าถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อน
อุ้ยมุมนี้
หิวน้ำแล้วน่ะ
เหมือนกัน
กินเลยกินเลย
อืม
เอาจะแค่บางอันเนาะ
ใช่
ของวิวเป็นแบบไหนอ่ะ ชาแหละ
ขอดูบ้าง
เหมือนเป็นน้ำจืดกลิ่นเบอร์รี่
อืม เปรี้ยวมาก
สุด
น้ำจืดกลิ่นเบอร์รี่
ของกูเปรี้ยวอย่างนี้เลยจริงๆแบบโซดาเปรี้ยวเลยค่ะ
ๆนี่เสี่ยวแพ้ปะ
ก็ไม่เสียแพ้แล้วสินะ
อุ้ยแบบคนละรสเลยอะ
เออ
แพ้จริงแต่อันนี้อร่อยกว่า
อืม
เปรี้ยวซ่าหวานจี๊ด ที่บอกว่าชอบนี้อยู่ใกล้
อือหือ อยากได้ทิชชู่อยากจะขอรีเทนเนอร์อะมีไหม
รีวิวไงมีอ่ะ
เออไปขอทิชชู่หน่อย
มันให้มึงตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว หวานไปหมด
มีหนึ่งแมท
ชัวร์
กูว่าอีอีทมากรุงเทพครั้งหน้าไอ้เหี้ยไม่พ้น
แน่
ความต่างที่ลงตัวอ่ะเนาะ
น้ำกูไม่สวยเลยอี
ไม่เห็นเลยอ่ะทำยังไงอ่ะ
ๆ
จริง
คือของคุณน้ำจืดกินก็ได้อยุก็ดีกว่า
เหมือน feel เฮลบูบอย
อืมเห็นบวยหวานกว่าด้วย
เฮลบอยอร่อยกว่า
อืม
น้ำวิว
กลิ่นมันคล้ายๆเฮลบูบอยอยู่นะ
มันมีกลิ่นเชอร์รี่ให้นะแต่ว่านั่นแหละ
แต่อันนี้อร่อย
อ่ะกินเลยค่ะ
แฮดา
อุ้ย
ว้าย
ไหลดีนะไม่ไหลลงมาเหี้ย
อุมาก
อุ๊ย
มัน
เนื้อแน่นจังเลยวะ
เลมอนมากปะ
มันนมนม
เอาวางเอาวางเอาวางเดี๋ยวถูกเดี๋ยวหกวาง
ไม่ค่อยชอบอันเนี้ย
อันนี้ไม่อร่อย
อืม
มึงแล้วจะลงรูปยังไงให้มันแบบ
ไม่ใช่แค่กูใช่ไหม
เฮดดีเหรอ
สวยๆให้อยู่โซนเดียวกัน
ไม่ใช่ ถ้าลงคาเต้ก็ชุดนักศึกษาแล้วกูจะลงชุดอันนี้ก็
อืม
ชีสเค้กอร่อย
แต่กูชอบอันนี้
เหมือนกัน
กูชอบชีสเค้ก
เอ้ย
กูชอบทั้งสองอันนะแต่ชีสเค้ก
แต่อีแต่อยากกินอันนี้นะ
อืมแต่กูกินอันนี้
อร่อย
แต่กูเลือกอันนี้เพราะว่าอันนี้ดูจะถ่ายรูปสวย
กูจะเอาอันนั้นอยู่แล้ว
ชอบอ่ะเอ๊ะ
มือชีสเค้กดี
ค่ะ
ทำไมวิวน้อยเมื่อเช้ามันกินข้าวไปกินขนมปัง
ใช่วันนี้เสียอะไรทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้น
บวกแล้ว
แล้วน้ำอันนั้นมันก็กินตั้ง40
เออว่ะลืมบวกอ่ะ อ๋อกูต้องให้ A 40เออ
อันนี้บวก40แล้วเหรอ
20
บวกแล้ว
เอาใหม่บวกอีกทีดิ
มึงอันนี้เท่าไหร่
เอาใหม่
ไอ้ค่าเค้กอะอาหารแล้วคนละเท่าไหร่
คนละ 90
ค่าเดินทาง 45
90 90 น้ำ
ลืมบวกอีก36
ค่าอะไรวะ36
130
MRT ไง
เออเอาใหม่45
เออเราออกเองเนาะ
อืม
ไอ้เหี้ยจำไม่ได้สาม
บวก 36
บวกค่าดอกไม้
ซื้อของกินไปเท่าไหร่อะ
บวก 40ค่าน้ำ
ว้าย แพงมาก
บวกของกินเมื่อเช้า46
24
มึงอันนี้กูแพงสุดเอาอะไรบ้าง
ไม่
เอาใหม่
ไม่มึงไม่ได้บวกค่าน้ำ
หักไอ้รู้เลย
อ่ะมึงคนแรกมึงเสียค่าอะไร
หรือเปล่า
อะไรน้ำ 40 บาทบวกแล้ว
บ้าง
ไม่น้ำมึงไม่กิน
บวกแล้ว
เอากลับไปกับหน้า
294อ่ะให้อีนุ้ยอ่ะ
มึงพูดได้สิมึงเสียค่าอะไร
ค่าก๋วยเตี๋ยว129นะ
เออ
ค่าเดินทางนะคะค่าดอกไม้ค่าเค้กค่าน้ำ
บวกเท่าไหร่ 90
ก็10 บาทเมื่อกี้
ค่าขนมตอนเช้า
90 ค่าเค้กไง
แล้วก็ค่าก๋วยเตี๋ยวกลางวันค่ะ
ก็ 294คือรวมอันนี้เออ
น้อยเนาะไม่ที 37
เอาใหม่
ไม่เกิน
แล้วก็ไปไหนต่อนะกินก๋วยเตี๋ยวบวก89
เออเอาใหม่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ค่าน้ำ
บวก 20
มันไม่เกี่ยวกันบวกเอาใหม่
แล้วก็มาตลาดใช่ไหม
ใช่
ตลาดดอกไม้ 80บวก
มันไม่เกี่ยว
45 ค่าแท็กซี่ 36 MRT
หนี้ 90บวกน้ำ 150 เท่ากับ
บวกค่าน้ำเมื่อเช้า
อุ้ยทั้งหมดเสียเท่านี
บวก 40เมื่อเช้า
้
EX เสียถูกสุดละมั้ง
กูเท่าไหร่นะเมื่อกี้
อะไรเท่าไหร่
สามสาม
เอาใหม่
เก้า
กูงงละ
645บวก36บวก20 5 550ได้ไงเมื่อกี้ 500
เท่าเดิมเมื่อกี้ก็ได้เท่านี้เออ
เอาเหรอ
มันเร็วเกิน
หรอ
BMRT ค่ากินค่าขนมปังแล้วก็ค่าน้ำชานม
ต้องกดใหม่ปะ
แล้วก็
อันนี้งงอยู่
เอองงอยู่120อันนี้บวก90
เท่านี้ค่ะ
อืมนั่นแหละ ว่ากูละกูลืมบวกอะไร
เมาแมวเวอร์เมากาวไม่ไหว
586 2610แพงอะไรวะ
แกตัวท็อปหรือเปล่าแต่ยังไม่ถึงพันนะ
เพลงอะไร
เราต้องจบด้วย
ดอกไม้กูไง
มันยังไม่ถึงพันซึ่งเรากินนักล่าต่อได้
แต่ว่าแหวนหายไปสองวง ประมาณพันได้ละ
อ่ะขอดูแหวนหน่อยอ่ะ เล็บเขาสวยเนาะ
แหวนไปสองวงนะคะ
อืมน้อยอ่ะ
น้อยมาก
สุดๆวันนี้ห้องไหมมีอะไรห้องไหมวันเนี้ย
ผมไม่หง โอ๊ยเหนื่อย
เหี่ยวมาก มาทำอะไรที่นี่เอ่ย
ผมเรานั้นอะ130ลูกนี้ซื้อ20 บาทดอกเดียวก็พอลูก
ชีวิตมันต้องมาเจออะไรก็ไม่รู้เนาะ คือมันเอือดเกินไปหรือเปล่า ชีวิตเนี้ย เมืองแต่ละคนสภาพ <laughs> อินนุย
คือว่าถ้าไม่อยากเสีย
ไม่อ่ะ
ไรเราไม่ใช่หรอแม่หรอ
ทุกคน
ยังไม่รู้เลย
หรือว่าอะไร
นี่นะคะบัณฑิตยังไม่ทันลงรูปแต่แม่ลงแล้ว
นี่ก็ลงแล้ว
นะ ฮะ อ๋อลืม วันนี้อ้อมมาก ตั้งแต่ <coughs> เสียง ตื่นตั้งแต่6 โมงยันตอนเนี้ย3 ทุ่มละ โอ้ยนอยเวอร์ bye bye ทุกคน bye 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 bye.